สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับย่าหนิงนะคะ สวัสดีค่ะ ตามมาดูนะคะ เขาทำอะไรกันนี่คะ เขาขอหวยกันมั้งคะ มาดูสิคะเขาทำอะไร ใช่เขาขอหวยหรือเปล่าคะ มาดูค่ะ เขาขอหวยหรือเปล่าเนาะ อ๋อกำลังขอหวยอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ จุดธูปอยู่นะคะ เรามาดูกันค่ะ
เห็นสี่กับศูนย์
สรุปว่าสี่สองเห็นแล้วนะครับ
อืม
แต่นี่ไม่น่าโดนน้ำแล้วนะ
ไม่โดนน้ำไม่โดน
มันน่าจะไหลลงตัวที่ที่สาม
โอ้กล้องใครนะ
สี่สองแล้วเนาะสี่สองแล้วเนาะ
มีไหมมีไหม
คือมีจีดีค่ะ
นั่นไง
เนาะ
เรากำลังมา
ไม่มีไม่มี
โหทำไมดำแท้
ถ้าห้าเนี่ยเข้าความฝันผมเลยนะ
เหมือนห้าเลยเหมือนมันขีดอ่ะ
โอ้มาแล้วนะคะ
ละมั้ง
เฮ้ยมาครับมาแล้วมาแล้วครับ
น่าจะเป็นเจ็ด
มาแล้วค่ะ
มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันนะคะ
เบอร์ห้าบอก
ห้าถ้าห้าเข้ามา
โอ้น่าน่าจะเป็นห้าฮะ
แต่ข้างล่าง
โอ้ห้า
มัน
เลขห้า
มัน
หกนะคะมันเป็นหกแล้ว
ลุ้นมันมันลุ้นกันนะเป็นห้า
สี่สองหกนะคะ
หกหกหก
เพราะว่าหัวมัน
สองหกใช่
สองหกนี่เป็นวันนั้นเลยนะ วันนั้นเลย วันวันที่สองเดือนหกพอดีไง
อืม
ไม่หกก็ห้าไม่
หกอยู่แล้วลุงมนหก
หก
ล้านเปอร์เซ็นต์
หก จริงๆหกจริงๆสี่สองหกจริง
โค้งหก
สี่สอง
หรือว่าจะเป็นห้า
ไม่ค่ะหกแล้ว
หกแล้วหก
ห้ามันอาจจะใช่หรอ
เพราะว่าหัวมันโค้งขนาดนี้
แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว ถ้าห้าเนี่ยเข้าเข้าความฝันผมเลย
โอ้ยเอาเข้าได้แล้วว่า อันนี้ว่าได้ได้แล้ว
ชัดแล้วค่ะรัชนีหกแน่นอนค่ะเพราะว่าหัวมันมาแล้วค่ะ
สองหก
หก
อืมสี่สองหกนะครับทุกท่านเนาะ
สองหกของวันนี้
สี่สองหกแน่แล้ว
อย่าซื้อเยอะนะคะ
อืม
ค่ะใครก็
ความเชื่อนะคะ
แล้วชัดเจนเลย
หกมาแล้วค่ะ
สี่สองสองหกหกสอง
เรียกทำไมขึ้นง่ามเหมือนเนาะค่ะรัชนี
สวยจริงๆเนาะชัดเจนเลย
นี่เลข
มาจากวัดพระธาตุเชิงชุมเลยนะเนี่ย
อืม
พระธาตุชิงชุมนะฮะ
ลุงมนลอตเตอรี่พอขายไหม
มีไหมสี่สองหกเนี่ย
สี่สองหกเร็วเร็วเขาจะไปแย่งกันลุงมนเร็วเขาจะไปแย่งกันสี่สองหกมีไหม
สองหกเหรอ
ไปหา
เร็วสี่สองหกเร็วไปหาเลยแย่งแน่ลุงมนขอหนึ่งใบลุงมน
อ่าครับผมไปหาก่อนครับ
อ๋อจ้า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 สี่สองหกแล้วค่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็สรุปแล้วนะครับทุกท่านเนาะสี่
วีออสหาให้หน่อยเด้อวีออส
แล้วแต่
คนละใบคนละใบวีออส
สี่สองหกนะครับทุกท่านเนาะ
สี่สองหกนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า
สี่สอง
ก็เลขสวยครับเลขสวยครับวันนี้เนาะ
นะคะ
นี่นะครับ
เลขสวยชัดมากเลยค่ะพี่อ๋อ
สวย จริงๆสวยจริง
ใช่อ้าว
ยกขายด้วยเด้อ
ติเลย
โอ้สวยไม่มีทิฏฐิเลยนะคะสี่สองหกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีละคนยายถ่ายแล้วก็ออกหน่อยยายปันแบ่งถ่ายหน่อยยาย
เนาะสำหรับคลิปนี้ครับเนาะ
จ้าจ้า
สรุปแล้วนะคะ
ได้เลยครับ
ยายยายให้ถ่ายหน่อย
สี่สองหกค่ะ
สี่สองหก
นะครับ
มีเลขสี่เลขสอง
นี่นะคะ
มีเลข
นี่นะคะนี่นะคะ
เลขหกนะครับ
นี่นะคะสี่สองหกนี่นะคะนี่นะคะ ดูนะคะนี่นะคะสี่สองหกนะคะ ดูนะคะนี่นะคะอ้าวนี่นะคะ นี่นะคะ
นี่นะคะ
ดูนะคะสี่สองหกจุดได้แล้วนะคะ
นะคะ เอฟ ซี
นี่ค่ะ เอาเลยค่ะ เราก็ไปตามไปดูลอตเตอรี่ลุงมนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตามไปซื้อลอตเตอรี่ลุงมนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตามไปดูค่ะ ตามไปดูละหวยลอตเตอรี่ลุงมนนะคะสี่สองหกมีไหมออสหืม
ไม่มี
เอาไม่มีบอกออส
ไม่มี
อดได้เลยเรา
มีแต่สองสี่สี่สอง
อือหือ
ไม่มีครับไม่มีเลยโอ้โหสี่สองหกครับ
สี่สองหกไม่มีเลย มีแต่สองสี่สี่สองงั้นเอาสี่สองนะแต่สี่สอง
ครับสองสี่
เก้าสามศูนย์เยอะ
สี่สองไหม
ตุ้ย
สี่สองมีไหม
ชุดสามใบนั่นน่ะ
โอ้อันนี้ชุดสามใบเราเอา
อันนี้ชุดสี่ใบ
อันนี้นะเป็นชุดเลยบ่พี่ยอดเป็นชุดเลยบ่
ถ้ามันมีต้องแบ่งกันได้อะ
แล้วจะแบ่งคนละสองใบเนาะออนเนาะ
มันไม่มีอะเนี่ย
มันไม่มี
หนึ่งเจ็ดผมยังไม่มีเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ไม่มีเลยอดได้เรา แต่มีแต่สองสี่
ครับผม
อืม
อันนั้นอะไรนะ
โอ้ยไม่มีเลยนะคะสี่สองหกนะคะอืมอะไรนี่มีเห็ดเหรอคะไปดูเห็ดกัน
เห็ดหนังฟานหนังฟานนี่เห็ดหนังเก้งครับหำฟานเห็ดหำฟาน
เอ้า
เน้นๆเลย
โอ้โอ้โห
ไปล้างมันก็ออกเลยออกมันก็เป็น
อ๋อ
หำอะไรเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้หำฟานนี่ครับหำฟาน
เบิ้งน้ำแหน่
เอ้ยอันนี้ยังครับนี่
เบิ้งเบิ้งน้ำแหน่เห็ดหำฟานน่ะ
นี่เห็ดเพาะ
อันนี้เห็ดเพาะโอ้
เอาคนไปคนมาจะเห็ดจะแตกแล้วเนี่ย
เอาเก็บออกทีละเก็บออกทีละ
แต่ก็หมอของเขาเลยครับ
อ่า
เอาเลยนายเอาไหม
เออ
ทำอะไรกินดีเรา
เอาไหม
แกง
แกงกิน
อันนี้เห็ดพึ่ง
ไม่ใช่ เห็ดหน้าแร่
เห็ดพึ่งนี่
เห็ดละโงก
เห็ดหน้าแหล่ยังไม่ออก
อันนี้เราเห็ดหน้าแร่
เห็ดหน้าแหล่นี่จะจะจะขี้เหร่ที่สุดคือแม่อร่อยกว่าเขา
อันนั้นเราเห็ดหน้าแร่นะ
ป้านิยาหนิงเนาะ
จ้าขี้เหร่ขี้เหร่
สุดท้ายมันจะเป็นฤดูของมันเห็ดหน้าแหล่เนาะ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันแซ่บกว่าเด้อ
เอาเนาะอ้าว
ขี้ลายแซ่บเด้อ
ผ่านแล้วอุตส่าห์อันนี้อะไรครับ
เห็ดอะไร
เห็ดหามควานครับ
เห็ดหำฟาน
พี่อ๋อเหมาหมดแล้วบอกเห็ดนี่
ยังไม่ได้เหมาอะไรเลย
ไม่ได้เหมาเลย
เลย
กี่บาทน่ะ เท่าไหร่นั่นน่ะเอาให้ค่อยหน่อยเอาให้ค่อยหน่อยแม่ตอม
ไม่ได้เห็ดอะไรนะแม่
ป้าแม่ตอมน่ะ
เอาเอาแบ่งแบ่งแบ่ง
แม่ตอมน่ะว่าในนั้นสปา
เพื่อนลุงมวนออกกระเป๋า
ขายค่อยหน่อยแม่ตอม
เห็ดแดง
เห็ดอะไร
ก็เหลือก็เศร้าบ้านเลยเห็ดเทามัน
เห็ดก้ามปู
ดอกเทามัน
เออก้ามปูเนี่ยเออนี่นะก้ามปูนี่ก้ามปู
ปูค่ะ
เห็ดกอเห็ดกอ
อันนี้อะไรนี่รู้ไหมเห็ดอะไรนี่
เห็ดน้ำนม
น้ำนม
บอกถามพี่อ๋อ
เห็ดน้ำนม
โอ้ยนี่
นี่นี่เวลาเราไป
มีลูกด้วยเนี่ยเขย่าเขย่าเป็นลูก
เอาหาเลือกเลือกเห็ดมาจะถามพี่อ๋อแล้วจะตอบอย่าบอกนะ
เมื่อวานเมื่อวานก่อนอยู่ไอตลาดใบพัด มีเห็ดตาโลออกเลยเด้
โอ้
เห็ดตาโลออกแล้ว
ออกแล้วเนาะ
แต่แพงมากเลยถุงเห็ดถุงประมาณนิดเดียวนี่ร้อยหนึ่ง
เออ เออ เอามาปนเดียว
มันออกยัง
ค่อยๆปนเดียวเออ
เดี๋ยวเอามายำเดี๋ยวเรามายำ
นี่
สมัยก่อนมีคนยำไม่กินอร่อยอยู่
เอาถุงมาเลยนี่
มันจะหยดติ้งติ้ง
อันนี้อันนี้เห็ดหัวนมเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ย
ถ้าเราเด็ดมันน่ะน้ำนมมันจะหยดติ้งติ้งเลย
พูดถึงนม
แม่แล้ว
นมไม่ได้ดิหัวเราะ
นี่พี่อ๋อ
คิด
คิดแต่หัวนมมันก็เลยบอกเห็นหัวนม
เอาเหมือน
เห็ดน้ำนม
เป็นหัวนมไหมเนี่ย
โอ้ย
หัวนมนี่
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้เห็ดหน้าแร่
อย่าเอาอย่าเอาค่อยเลือกไว้แล้ว
อันนี้หน้าแร่ป่ะ
หนิงเลือกแล้วเนาะ
อันนี้หน้าแร่ป่ะย่าหนิง
อ่าอันนี้เห็ดหน้าแร่
เห็นไหมนี่หน้าแร่จำนี่อันนี้ได้นี่จำอันนี้ได้จำอันนี้ได้แล้วก็เห็ดก้ามปูนี่จำได้
เอาไว้ตรงนี้
เห็ดก้ามปู
จำได้
ย่าหนิงจะเหมา
อันนี้จำติดใจเลยอันนี้อันนี้จำติดขึ้นขึ้นใจเลยเนี่ยเห็ดหำ
เอาถุงมา
หำฟานเนี่ย
เอาถุงมาใส่ นี่คนขายเห็ดคนขายเห็ดแม่ค้าขายเห็ดนี่แม่ค้าขายเห็ดก็คือแม่ค้าคนเก่า แม่ค้าลุงจิมมี่แม่ค้าคนเก่าคนเดิม
เห็ดแบบนี้ครับก็ ปดานะอันเดียวกันเลยนาเดียวกัน
นาเดียวกัน โอ้
ยจังไม่ว่า
อันนี้สวยเนาะ
สวยสิ
อันนี้สวยนะ
หวานด้วยนะ
หวานเนาะอันนี้อันที่ว่าต้มแล้วน้ำแดงๆนี่ออกใช่ไหม
ใช่
เออ
นี่พี่อ๋อเหมือนพี่อ๋อเลยนะนี่รอรอ
รอด้วยโอ้นี่เหมือนพี่อ๋อรอรออันนี้เหมือนโอ้ยโทษทีแตกหมดละ
อันนั้นเหมือนแม่ดา
แตกมาแล้ว
บอกเลยนี่มัน
นี่เหมือนกัปตันนี่
เหมือนกัปตัน
ยายดาก็ชมไปหน่อยเถอะ
อันนี้ อันนี้เหมือนเหมือนย่าหนิงก็ได้
ย่าหนิง
เออ
เฮ้ยนี่ไม่ได้นี่นี่เหมือนกัปตันนะเนี่ยนี่
แถม เอามา
หน้ากลมๆนี่
เอามามาหามฟานมาแถม
หามฟาน
เอ้าไปแกงมาต้องมาแบ่งกันกินนะนี่ไม่แม่เราไปแกงกันกินกันเองนะนี่
นี่นี่ก็แถม
เอาไปก้อยอร่อยเด้อหาม
เออ
ก้อยบ่
ก้อยอร่อยมาก
อันนี้แถมไปเนี่ยนะ
โอ้แถมแล้วแถมแล้ว
แถมหำฟาน
พอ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 
แถมหำฟานนั่น
อ่า
นี่หน้าแร่
ย่าหนิงเหมา
นี่
นี่หน้าแร่ไม่ใช่ อันนี้นม
แล้วก็แม่ผู้ใหญ่
ใช่เหรอ
หนึ่งนม
เห็ดนม
แม่นบอกเห็ดน้ำนมเห็ดน้ำนมใช่ใช่ใช่ถูกต้องเห็ดน้ำนม
เห็ดหัวนมเห็ดหัวนมโอ้ยไม่ใช่น้ำนมโอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอาแต่หัวนมอย่างเดียว
โอ้ยเนาะ
เอาไปรวมกันแล้วไปแกงมากินให้หมดนี่
โอ้ย
ไม่สิแกงล่ะ
จาก
ข่อยพี่เหลือสิแกงกินเฮือนข่อยพอแล้ว
อ่าอุตส่าห์เลือกให้โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวแล้วนี่จะกินคนเดียวนี่
ข่อยเสียไปแกงแรงนะข่อยจะไปเอ็ดแรง
เดี๋ยวเวลาออกเยอะๆจะมาแบ่งกันกินเด้อ
จ้าจ้าเวลาออกเยอะๆจะมาแกงรวมกันกิน
แกงกินนะแม่
จ้า
แกงกินนะแม่
พ่อซื้อเหรอ
ซื้อซื้อ
ยอดสุดยอด
นะคะ
ออกแล้ว
ยอดนะคะเอ็ดออกแล้วนะคะ
เอาเทลงเดี๋ยว
เทออกมาเลือก เอาเทอีกบ่นี่
เทเลยเทเลย โอ้
เอาแล้วก้านมันไปไหนนี่
หาของแถมบันนี้ซื้อโอ้ยเห็ดเด้อค่ะเลือกได้เลือกเอาเลยนี่เลือกได้เลือกเอาเลยนะคะใครชอบดอกไหน
อย่าไปหมุนของเรา
มันหมุนมันหมุน
ป่นเอาไปป่น
เอาไปป่นเอาไปป่น
มดก็อยากกินเห็ด
มดก็หอเห็ดหอมมดก็จะกินเห็ด
นี่เดี๋ยวมันถึงจะปลอดภัยเนาะ
จ้า
มันกินได้ก็แสดงว่าปลอดภัย
กลัวที่สุดคือการล้างนี่แหละ
เห็ดรวมมิตร เห็ดแดงกอเห็ดทุกอย่าง เห็ดดินเห็ดดอน เห็ดรวมมิตร
คอยเด้อค่ะเด้อนี่
โอ้ย
เดี๋ยวขอเสียมาให้สี่สิบบาท
อืมค่าล่างสิบบาท
ขายดีนะครับจนใส่ไม่ทันเลย
โอ้
บ่
เห
มาอะไร
ไม่กล้ากินมันเป็นเห็ดขานะคะ
เทไปเทมาโอ้โหมุ่น
เห็ดยังจ้า
มุ่นอุ้ยปุ้ย
เห็ดเรื่องกะ
อันนี้นึกว่าเขาว่ามุ่นปั่นเจกเตะเห็ด
โอ้
เตะเห็ดบ่ค่ะเขาเอิ้นยังไม่ทันเตะค่ะมัน
มุ่นปั่นเจก
ปาน
เตะเห็ด
เห็ด
บ่ได้เตะซ้ำค่ะมันหมุน
อันนี้เห็ดโคก
ยังไม่ทันเตะค่ะมันเละก่อนแล้วเนาะมันแก่เนาะเอาไปนึ่งหมดเนาะค่ะ
อันนี้กับแม่ค้าหาหาเองมาหาเอง หาเองขายเองนะคะ แม่ค้านี่
ไปใส่แล้วเด้อ
หาเห็ดประจำตั้งแต่นานแสนนานแล้วนะคะ โอ้ยก็ดูย่าหนิงหน่อยนี้ค่ะ สวยเหมือนคนซื้อไหมคะ
ซื้อเลยนะคะ ไม่ใช่
จ้า
แก้มแดงแดงเนาะ
จ้า
แก้มแดงปากแดงเลยนะคะ คนซื้อเห็ดเนี่ย
คนซื้อเห็ดก็ต้องสวยเหมือนคนซื้อเห็ดสิคะ
เอามาเนี่ยลืมเลยน้ำไม้เพิ่ม
ชิเลอร์หน่อไม้บอกวันนี้ โอ้โห อะไรมีด้วยหน่อไม้ไล่ด้วย นี่หน่อไม้ไล่ก็มีเฮ้ยเอายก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 
เอาออกมาขายเลยหน่อไม้ออกแล้ว
โอ้โห
มีหน่อไม้ด้วยนะคะ
มีหน่อไม้ด้วย แล้วก็มีอ่าไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้
มันถึงสวย
นี่หน่อไม้ไล่ก็ออกแล้วนะ โอ้โหหน่อไม้ไล่ด้วยนี่ โอ้โห ถุงละยี่สิบห้าบาท เอาค่อยเอาหนึ่งถุงค่อยเอาหนึ่งถุง จะเอาไปแกงกินนี่หนึ่งถุงเลยอ้าวเอาถุงนี้เลย ใส่ถุงให้นะนะนะนี่นะ เอาโอ้มีหน่ออ่าบ้องหน่อไม้ด้วย
มีสับปะรด
อ่าโอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะแม่ค้าแม่ต้อมป้าต้อมตั้งแต่สมัยมาขายตั้งแต่สมัยแรก ๆ เกิดนู่นนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านลุงนะคะ แกก็ยังขายหน่อไม้ขายเห็ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะค่ะหน่อไม้ไล่นะคะ จ้าคนแก่คนเก่า แต่ก่อนเรานะคะนี่นะคะ
ย่าหนิงแล้วก็แม่ดา
จ้า
อะไรอ่ะนี่
อะไรจ๊ะอะไร
ถ่ายอะไร
รัวไปหมดเลย
ที่มาทำยูทูบคนแรก
ใช่ คนนี้แหละ
ผมนี่แหละมาเชียร์ให้
มาเชียร์เรา มาเชียร์เราขายของ สวัสดีค่ะ นั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ